ฮัลโหล คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูธรรมชาตินะคะ ซึ่ง ตรงนี้มันเป็น สถานที่มันเป็นที่ของ น้าเรา มันเป็นที่ของน้าเรา แล้วก็ แม่ก็แบบ แวะมา เยี่ยมญาตินะคะ แล้ว ก็มาชม สถานที่ แล้วก็เนี่ยเป็นบ้านแบบ เห็นไหม มันเป็นบ้านเล็กๆแบบ น่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็ เงียบมาก ไม่วุ่นวาย แล้วก็ คือรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกแบบเย็นมากเลยทุกคน แล้วแบบดูธรรมชาติรอบๆ อันนี้ก็คือแบบที่มันเป็นพื้นสีแดงๆอ่ะ เขาจะแบบถมดินนะ แล้วก็แบบ ก่อไฟ ไล่ยุง เป็นก่อไฟไล่ยุง แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นป่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นป่าเขาเรียก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่ ไอ้นี่ต้นมาก็เรียกป่าอะไรแล้วนะ ป่าตังแก ป่าตังแก มันเป็นไม้ มันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า สังแก หรือสังแก แต่ถ้าเกิดว่าเรียกภาษาใต้ก็เรียกว่าต้นสังแก มันจะเป็นต้นแข็งๆ ลำต้นน่ะ ขาวๆ แล้วก็มันจะมีตุ่มที่ยื่นออกมาที่มันติดกับใบอ่ะ เหมือนหนามอะทุกคน มันเหมือนกับคล้ายๆกับต้นงิ้วอะทุกคน มันเหมือนแบบมีแหลมๆ แหลมๆออกมาด้วย อันนั้นแหละเป็นเขาเรียกว่าป่าสังแก ก็เป็นป่าสังแก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็น นี่เห็นไหม
เราก็ไม่ได้นับว่าที่กู
เป็นดอกไม้ธรรมชาติ แล้วก็เฮ้ย มีนก มีนก นกบิน เนี่ย แล้วก็แบบเป็นธรรมชาติตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ย ตรงนี้เป็นไฟแบบ พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย ก็แบบน่ารักน่ารักดี ก็แบบ ฟินดีเนี่ยแบบ ชิลมาก ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วแต่ฉันใส่หมวกค่ะ เพื่อความเท่ ใส่หมวกเพื่อความเท่ เฮ้ย ดอกไม้
มันเราได้ตาใจเร็ว
นี่ทุกคนแบบน้าเพิ่งเลย เห็นปะ แล้วก็แบบน้ำชุ่มฉ่ำ
เราต้องตวง
นี่ น้ำชุ่มฉ่ำ
ให้นมจางนมไรบ้างเรา
อุ๊ย เห็นไหม
ทำไม่ได้
สวยอะ
นางยาง
เห็นไหม อุ้ย
ยางนมจาง
เปิดแสง
ยางนมจางยางนมจาง ทำไม่ได้ก็ทำแบงได้แบงเหนียว
เหมียว โอ้ยดูเหมียว
เป็นเจ้า แบงเจ้าหรือน้ำจากเป็นเลยเปล่า
น้องเหมียว
ไล่น้ำตาลได้เลย
จ๊ะเอ๋
ตาลใช่ก็ได้ตาลที่ก็ได้
เหมียวดำ
น้ำตาลที่มันร้อยว่าอะไรไม่มีออกแดงๆน้ำตาลเปล่าร้อยว่า
ไปไหน ไปไหนครับ
เดี๋ยวกูกินอาหารกูมอนตามเดี๋ยวน้ำเปรตยาง
สวัสดีโอ้
ตัวยางกูตะกวนตำมันนูปนินได้เลยทำไมไงทำไมยางยากกัน
น้องมานั่งใกล้ๆเราด้วยทุกคน
เออลูกกวน ถ้าไปยางเลยไปยางลุยเลย
ขอจับหน่อยนะ
อ้าวคอยร้องกันอย่างตะกอน
ไม่มีอาหารให้เลย
ไม่มีอ๋อต้องมาเตียง
น้อย
เราไม่มีต้นนะ เอาเราต้องมาเลยเลย
น่ารักจัง ไอตัวเล็ก
ที่เป็นหน้าตัว
นี่ อ่ะลองแล้ว
เรียกว่านี่เราไปนู่นไปวัดถุงเพื่อ
อุ๊ย อันนี้สวยอันนี้สวยนี่
ไปเราเห็นเขาไปแหล่ดวงให้นะพัดต้องเราไปกัน
สวยนะทุกคนเออนี่เปิดแฟลช
อันนาพัด อันนาโมลูกไล่ท่าบา
ตัวเล็ก มาจับหน่อย
ไปเป้งไง
เล่นซน
แต่มันไม่ไหวอยู่ก้อน
เดี๋ยวดิ
ไต นี่ เออ
เฮ้ย
น้ำท่วมปอด
เอาเอ้ยอุ้ย
มันก็ว่าตัวแล้ว ไม่ก็ว่าเด็กมันขอมาแล้วเป็นเนี่ยตึงพาคือได้ก็เลยไปนานเลย
ซนเหมือนเจ้าของเลย นี่ ซนเหมือนเจ้าของเลย
ก็ว่าแม่มันเล่นกับจริงอะไรเพลงมันเคยเล่นแต่เล็กอะ
นี่ติ้วติ้ว
มันเคยเล่นความไรลูกยิงอะตึงอันเนี่ยก็ลูกใจมังลามัน
ฮัลโหล
ตึง
น้อง
ก็ว่ามันไม่บายจริงเลยในมันนู่นเด็ก
ชื่ออะไรเหรอ
7 ปีตั้งนี้มัน 10 ปี
มา จับมือหน่อยสิ
ว่าเออแล้วมันนวลก็ทวงเลยตั้งนี้มา3 ปีเลยก็ทวงเรา ก็ว่าไปนานพาไปขึ้นก็แต่ว่าบอกว่าบอกขึ้นเร็ดบอกว่า
ดีดี
เราเด็กคนนี้เราก็กลับนะวันเนี้ยก็มาเอาลาวต่อหาอยู่ตักลอยตักไรว่าไปลาวเลย
ดีดี ติ้ว
ก็ว่าแกเคล็ดนั้น
ติ้ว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 
ก็มาเอาเด็กนี่เราพาไปเลี้ยงก้อนพาไปเลี้ยงไว้ก้อนว่าไปนานเนี่ยก็มาเอาลาวต่อถึงเวลาต่อว่า100
ไปไหน ไปไหนเหรอ
ปี90 ปีเลย อันเลยก็ว่าแม่มันนะคนที่บนนั่นแหละ
น้องไปเล่นแล้ว เย็นแล้วทุกคนมันเย็นแล้วก็มันมืด
ก็ไอ้แพงไม่รู้ไอ้แพงว่าพอมันก็ว่าบนไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บหนึ่ง
ว่าลูกคอก็มา
มืดแล้ว ฟิวฟิว
ได้ลูกใจ เออ
นี่
ทำไมที่หลังที่เนี้ยเลยจากไรเลยไม่นะ ปีกว่า
มัมมี่
ถ้าอยู่โรงพยาบาลมาลาตุ้ง
มัมมี่ยืนมอง
หกลงแต่ไหน
แบบเอ้ยสวยนะธรรมชาติสวยมาก
ไล่วันเลยได้อยู่ มันได้กี่ยกมั่งเลย แต่แกเลยแล้วนะเพิ่งไปต้องร่องวันหรอกต้องคืนร่างคืนแบบนี้หรอก
ชอบใส่หมวกเนี้ยทุกคนมันรู้สึกว่า feel แบบ
อยู่เกาะอยู่วัวไรไล่คืนเลย
ไปคาเฟ่ไปแคมป์ไปป่าอะไรเงี้ย มันช่วยได้เยอะนะทุกคน
เราก็ไม่รู้
มันช่วยทำให้หน้ายาวๆของเรา <laughs> แบบดูแบบ ไม่ยาว
เออ
ก็ดีนะ เพื่อนๆจะได้แบบว่าไม่เบื่อ นี่แล้วก็นี่ก็คือธรรมชาติ ที่สถานที่ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันคือสถานที่อะไร เรียกไม่ถูกแล้วมันจะมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวธรรมชาติ ไอตัวเล็กอย่าออกไป รถชนนะ มาเร็ว เข้าบ้าน มาตัวเล็ก อย่าออกไปข้างนอกนะรถเหยียบนะขี้แบนนะ ตัวเล็กๆอยู่นั้น มาเลย ไปแล้วนะทุกคน คิดถึงมาก ไม่ได้ออกมาทำคลิปหลายวันแล้ว เพื่อนๆคิดถึงกันไหม พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ หรืออยากให้เราพาเพื่อนๆไปกินหรือว่าไปเที่ยว ที่ไหน เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อย เอาเป็นว่าในอำเภอ ตำบลเขาบังไกอำเภอหัวไทรหรือว่าในจังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ใกล้แล้วเราเดินทางสะดวกแล้วก็ง่าย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราไปที่ไหน ก็คอมเมนต์นะ เผื่อว่าเราจะได้เอาไปทำแล้วก็ให้มันเป็นคอนเทนต์มาลงในช่อง นะทุกคนช่วยเราหน่อย คอมเมนต์ คอมเมนต์ คลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย